ชัดเจนมาก ภาพล่าสุดแอฟทักษอรทำแฟนๆหลุดโฟกัส สำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรสวยไม่ส่างเลยจริงๆค่ะ ที่แม้ว่าตอนนี้จะอายุ 43 ปีแล้ว แต่ว่ายังคงความสวยความสาวไม่เปลี่ยน หน้าก็เด็กมากๆ มองผ่านๆนึกว่าวัยรุ่นอายุ 20 ปลายๆ ยิ่งเวลาที่ต้องออกงานด้วยแล้ว บอกเลยค่ะว่าสวยออร่ามาก เป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยทีเดียว แถมตอนนี้หัวใจของแอฟยังกระชุ่มกระชวยมากๆอีกด้วยค่ะ เพราะว่ากำลังคุยๆกันอยู่กับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งนนกุลนั้นก็ดูแลแอฟเป็นอย่างดี แถมเข้ากันได้ดีมากๆกับน้องปีใหม่ ล่าสุดแอฟก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณแม่ วัชสา แอนเดอร์สัน พร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า Happy New Year ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้แอฟขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดทั้งปีใหม่ 2024 นะคะ แอฟมอบกระเช้าแบรนด์ของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุด แทนความรัก ความห่วงใย จากใจของแอฟเพื่อคนที่แอฟรัก งานนี้ทำเอาแฟนๆหลุดโฟกัสที่ความสวยใสของแอฟรัวๆเลย ซึ่งภาพนี้ยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่าแอฟสวยมากจริงๆ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า พี่แอฟสวยมากเลยค่ะ พี่แอฟสวยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็สวย สวยทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อแบรนด์มอบให้คุณแม่บ้าง นอกจากนี้ความสวยสดใสของแอฟยังส่งต่อไปให้ลูกสาวเต็มๆเลยด้วยค่ะ